สวัสดีค่ะ วันนี้หมีจะมารีวิวขั้นตอนการกักตัวที่ไต้หวันนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะทำการซื้อตั๋วเครื่องบินค่ะ เหมือนปกติทั่วไปที่เราเดินทางเข้าไต้หวันเลยค่ะ ส่วนใครที่ไม่มีบัตร เอ อาร์ ซี นะคะ ก็จะต้องทำการขอวีซ่าเข้าไต้หวันก่อนนะคะ ของหมีมีบัตรแล้วก็เลยสามารถขึ้นเครื่องได้เลยตามปกติค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะจองโรงแรมที่รัฐบาลไต้หวัน list รายชื่อให้ในเว็บไซต์นะคะ เราก็จะต้องติดต่อกับทางโรงแรมเอง แล้วก็ต้องชำระค่าใช้จ่ายตาม rate ของแต่ละโรงแรมนะคะ ก็แล้วแต่ตามพิจารณาของเราเลยค่ะ จากนั้นก่อนวันบิน สาม วันนะคะ ให้เราไปขอผลตรวจโควิดแบบ อาร์ ที พี ซี อาร์ หรือว่า พี ซี อาร์ ที่โรงพยาบาลรับตรวจโควิดค่ะ ราคาก็จะประมาณ สี่พันห้าร้อย บาท ถึง หกพันห้าร้อย บาทนะคะ เมื่อถึงวันที่จะต้องไปขึ้นเครื่องนะคะ เราก็นำผลตรวจโควิดที่เป็น negative หรือว่า not detected ไปยื่นที่เคาน์เตอร์เพื่อทำการเช็คอินได้เลยค่ะ เมื่อถึงไต้หวันแล้วนะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยให้คำแนะนำกรอกเอกสารออนไลน์ เพื่อยินยอมการกักตัว สิบสี่ วันค่ะ ทุกคนพูดภาษาอังกฤษได้นะคะ สบายใจหายห่วงค่ะ เมื่อเรากรอกเอกสารเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีเอกสารเพื่อเป็นหลักฐานให้เรานำไปยืนยันที่โรงแรมที่เราจะไปกักตัวค่ะ เราก็นำเอกสารนั้นนะคะ ไปยื่นให้กับเจ้าหน้าที่ที่จะทำการเช็คอินที่โรงแรมได้เลยนะคะ เมื่อเราผ่านตม.มาแล้วนะคะ เราก็ไปรับกระเป๋าแล้วออกช่องผู้โดยสารขาออกได้ตามปกติเลยค่ะ การเดินทางไปโรงแรมนะคะ ทางรัฐบาลให้เราเลือกได้ว่าจะให้ญาติมารับ นั่งแท็กซี่ไปเอง หรือว่ามีรถส่วนตัวขับไปเองนะคะ ห้ามฝ่าฝืนนะคะ ถ้าฝ่าฝืนมีโทษปรับถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น ไต้หวันดอลลาร์นะคะ เมื่อมาถึงโรงแรมแล้วจะมีเจ้าหน้าที่มารอรับ เพื่อตรวจเอกสาร เช็คอิน แล้วก็ให้กุญแจห้องค่ะ พอเราเข้าไปถึงที่ห้องแล้วนะคะ เราห้ามออกมาเลย ต้องอยู่ให้ครบ สิบสี่ วัน โดยเราจะเริ่มนับถัดจากวันที่เราเช็คอินเป็นวันแรกนะคะ
นี่ค่ะ บรรยากาศหน้าห้องนะคะ ก็จะมีถังขยะ แล้วก็มีโต๊ะวางถาดเอาไว้เพื่อให้ใส่อาหารตอนเช้านะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าห้องกันแล้ว
เมื่อเรามาถึงภายในห้องแล้วนะคะ ก็ให้เรากรอกเอกสารสัญญาการกักตัวกับทางโรงแรม เพื่อเป็นการรับทราบกฎระเบียบต่างๆค่ะ พอเรากรอกเสร็จแล้วนะคะ เราก็ถ่ายรูปส่งลงไปในไลน์ของทางโรงแรมนะคะ เจ้าหน้าที่ก็จะทำการยืนยันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นภาพบรรยากาศภายในห้องพักที่กักตัวนะคะภายในก็จะมีสบู่ที่เตรียมมาให้นะคะ มีน้ำยาล้างชาม แล้วก็ที่ซัก ซักเสื้อผ้านะคะ เป็นสบู่ก้อนแบบนี้
ฮัลโหลทุกคน สวัสดีวันกักตัววันแรกนะคะ เมื่อคืนเราดูวิวข้างนอกไม่ได้เพราะว่ามันมืดใช่ไหม ก็คือตอนนี้หมีอยู่ที่เป่ยโถนะคะ นี่ ชื่ออยู่ที่โรงแรม Royal Seasons Hotel นะคะ อยู่ข้างหลังภูเขาเลย แล้วก็อยู่ติดกับสถานีรถไฟฟ้าด้วย บรรยากาศดีมาก เช้านี้ สิบเจ็ด องศาค่ะ นี่ อากาศอึมครึมนิดนึง หน้าต่างเปิดได้แค่นิดเดียวเองนะคะ ไม่รู้ว่าทำไมเขาคงกลัวตกลงไปมั้ง เพราะว่าเขาไม่มีระเบียงเหมือนกับที่ที่เมืองไทยนะคะ ถ้าใครสนใจมาเที่ยว แนะนำแนะนำที่นี่เลยค่ะ เป่ยโถ แล้วก็โรงแรมนี้ดีมากเลย นี่ค่ะ บริการดีมากเลยด้วย ส่วนด้านหลังนี้นะคะ ก็จะเป็นวิวจากทางฝั่งห้องน้ำนะคะ ก็จะเปิดได้เยอะ หน้าต่างจะเปิดได้เยอะ แต่ว่าเราจะไม่เปิดเยอะดีกว่า เดี๋ยว เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราทำโทรศัพท์ตกลงไป เพราะว่ามันไม่มีระเบียงนะคะ มันก็จะเป็นห้องเปล่าๆแบบนี้
โรงแรม Royal Seasons Hotel หรือชื่อภาษาจีน 皇家季節酒店 อยู่ในเมืองไทเปเขตเป่ยโถค่ะ ความพิเศษของห้องนี้นะคะ ก็คือภายในห้องน้ำจะมีอ่างแช่ออนเซ็นค่ะ ซึ่งเป็นน้ำแร่จากธรรมชาติจริงๆนะคะ จากหุบเขาบริเวณนี้เลยค่ะ ใครที่สนใจแนวธรรมชาตินะคะ หมีก็แนะนำมาที่เมืองเป่ยโถได้เลยค่ะ วันกักตัววันแรกนะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจในเขตรับผิดชอบนะคะ โทรมาสอบถามข้อมูลทั่วไปของเรา คุณตำรวจพูดภาษาอังกฤษได้นะคะ ไม่ต้องกังวล ซึ่งในทุกๆวันของการกักตัวนะคะ ก็จะมีข้อความที่เป็นภาษาอังกฤษส่งมาจากสำนักควบคุมโรคของไต้หวันนะคะ เขาก็จะมาถามอาการเจ็บป่วยทั่วไปของเรา ถ้าเราอาการดีเราก็เลือกตอบข้อหนึ่งได้เลยค่ะ เช้านะคะ ประมาณ แปดโมงครึ่งถึงเก้าโมง แล้วก็ทุกเย็นหกโมงครึ่งต้องส่งอุณหภูมิร่างกายไปให้เจ้าหน้าที่ของทางโรงแรมด้วยนะคะ อาหารในแต่ละวันนะคะ ทางโรงแรมจะมีลิสต์เมนูมาให้เราเลือก อาหารในแต่ละมื้อก็จะไม่ซ้ำกันเลยค่ะ เรามาดูกันว่าอาหารมื้อเช้ามีอะไรบ้าง มื้อเช้านี้นะคะ ก็จะเป็นแฮมเบอร์เกอร์ไข่ใส่หมูนะคะ แล้วก็มีเป็นชานมร้อนค่ะ น่ากินมากเลย จากร้านนี้นะคะ เจ เอส พี สำหรับมื้อกลางวันของวันกักตัววันที่สี่นะคะ วันนี้ก็จะได้เป็นข้าวกล่อง หรือว่าที่คนไต้หวันเรียกว่าเปี้ยนตังนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูอาหารมื้อเย็นกันนะคะ นี่อาหารมื้อเย็นมาแล้ว คือเขาถามเราตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะว่ามื้อเย็นอยากทานอะไรบ้าง วันนี้หมีก็เลือกเป็นข้าวผัดกุ้งค่ะ การทิ้งขยะนะคะ เราก็จะต้องมาแยกภาชนะที่บรรจุอาหารแล้วก็เศษอาหารออกจากกันนะคะ ซึ่งเราก็จะต้องนำภาชนะบรรจุอาหารทุกอย่างนะคะ มาทำความสะอาดก่อน แล้วก็แยกเศษอาหาร ก่อนที่จะนำเอาเข้าใส่ถุงนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปวางไว้ที่หน้าห้องค่ะ ค่ะ แล้วเราก็เอาขยะนะคะมาไว้ที่ถังแดงที่หน้าห้องแบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ก็จะมาเก็บ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรีวิวการกักตัวในไต้หวันนะคะ ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หมีด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ